เผยข้อมูล Xiaomi จดสิทธิบัตรสมาร์ทโฟนจอพับทรง Flip พร้อมกล้องหลัง 3 ตัว และอาจใช้กล้องหน้าซ่อนใต้หน้าจอ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอพับได้ทรง Flip ของทาง Xiaomi ออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาแล้วครับ โดยมีรายงานว่า Xiaomi กำลังวางแผนพัฒนาสมาร์ทโฟนพับได้ ที่มีดีไซน์คล้ายกับ Galaxy Z Flip 3 และได้ยื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Xiaomi ได้ยื่นจดสิทธิบัตรกับกระทรวงทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศจีน หรือ CNIPA ทำให้เห็นภาพดีไซน์คร่าวๆของสมาร์ทโฟนฝาพับรุ่นนี้ ทั้งโหมดพับและโหมดกางออกครับ ซึ่งบนฝาพับมีชุดกล้อง 3 ตัว บนแถบนูน คล้ายกับดีไซน์ของ Google Pixel 6 ส่วนด้านล่างมีพอร์ต USB Type C ช่องลำโพง และช่องใส่ซิมการ์ด ส่วนปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงจะอยู่ด้านขวาครับ แต่ยังระบุไม่ได้ว่าบนฝาพับจะมีหน้าจอแสดงผลด้วยหรือไม่นะครับ และอาจจะใช้กล้องหน้าซ่อนใต้หน้าจอที่เคยใช้ใน Mi 4 ก็เป็นได้ครับ ส่วนรายละเอียดสเปคอื่นๆ ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมานะครับ แต่สิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในสิทธิบัตรอาจไม่ได้เปิดตัวออกมาจริงๆนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ